พูดน้องมันห้ามพูดใช่พี่เลยพูดไม่ได้น้องพี่ไม่ได้เมินไอสัตว์ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ มานานพวกมาได้สักพักเลยครับ โอเคครับพี่อ่ะสวัสดีครับพี่ อื้อหือ <coughs> น้องปูไปขายดูพี่มันแพงป่าวะพี่ไม่รู้ว่าลูกหนึ่งแพงไหมสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผม ชีวิตคนเรานะพี่จอร์จพรุ่งนี้แข่งนัดชิงบอลแต่วันนี้ข้อเท้าขวาพลิกพักเป็นอาทิตย์เลยให้ชีวิตหายไวครับน้อง สัตว์ตำรวจมาเฮียแต่มันไม่ได้มาจับกูหรอก มาจับใครวะ ไม่ได้จับกูหรอก โอ้ยพ่อมันขี่รถคันนี้เหรอเนี่ย ตึกแดงหน้าแลนด์เหรอได้ได้ได้ <coughs> เต็มบบไหมเหรอ ไม่มีเมืองว่ะยาเมืองแม่งหมด เดี๋ยวก็ได้ไปหาเมืองเพิ่ม โดนสั่งเก็บทุกเมืองเลยฮะ ฮัลโหลมีใครอยู่ในนี้ไหม เอ้ยแป๊บนึงนะ ไม่นี่ป่าวะโอเค <coughs> เสียงติ่มจังพวก ร้านแต่วัน ร้านมาเวลานี้แหละครับคุณเคส มันขายได้เลยเหรอ มันต้องเอาไปขายที่ไหน ที่ NPC เหรอ พี่ไม่รู้ว่ามันเอาไปขายที่ไหน <coughs> MITS มันเข้าแล้วมันนานมากเลยครับเหมือน
กวนส้นตีนตำรวจจะโดนรวบไมฮาบ
รออะไรอะน้อง โดนสิครับน้องชายโดนรวบแน่นอน รวบร้อยอ่ะ <coughs> ขายกับคนเหรอ เอาดี โพสต์ทวิตขายเรียบร้อย <laughs> ช่วยด้วยขับรถพังได้เดี๋ยวกูช่วยเองไอ้สัส ดูนะ006เหี้ยเบอร์มันยาวจังวะ0069646
แม่ใช้ให้ไปซื้อตะไคร้ผมเอามาให้
เฮ้ย ขอบใจมากเว้ย
ค่ะ
มีอะไรให้ช่วยครับ
พอดีหนูติด เสียค่ะ
งั้น งั้นหนูส่งโลมาให้พี่เลย
ได้ค่ะ
ได้ครับ อย่าเราเป็นพลเมืองดีพามาปล่อยเขาเว้ย อย่าละสัตว์ได้เหยื่อละ <coughs> มึงใครเนี่ยก็กูเองเนี่ยแหละ เอ้ย ชีวิตคนเราเนาะ ก่อนแม่งจะส่ง GPS มาเฮียกูตายพอดีอ่ะ
แป๊บนึงค่ะหนูกำลังกดส่งให้
น้อง อ๋อได้ ชักช้าเฮีย ว่าแบ็คขาแบ็คขวานี่ พระเอกเฮียกูจะปล่อยเขา <coughs> หนักกว่าเดิมอีกเฮียเจอกู ชีวิตนี้มีแต่ความเศร้า ชีวิตนี้มีแต่ความเศร้า ไม่ใช่ยากจริงมือถือจริงไอ้เหี้ยไม่มี Android เลยสัตว์มีแต่ iOS ไอ้เหี้ย มันส่งโลมาละ ใช้ตำแหน่ง มันไม่เข้าไปไว้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไปโดนเหี้ยมาข้างบนมันนะ
ขออุณหภูมิสูงสูงนะ พวกคนเนี่ย
ได้ เดี๋ยวกูปล้นให้ดูเหี้ย ปล้นให้ดูใช่ปะ อะไรอะจอร์จอย่าใจร้อนเดี๋ยวผมร้อนตามใครเอามาไลฟ์สด ใครเขามาไลฟ์สดไม่รู้จักไม่ใช่จอร์จ เชี่ยอะไรวะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ <coughs> ปล้นดีกว่าเฮีย เดี๋ยวกูลงไปปุ๊บกูถอดหน้ากากเลยอะเอ้ยไม่ได้กูใส่หน้ากากจับปากหลามจี้เลย บอกมีอะไรส่งมาให้หมด เกงลิงกูก็เอา ถอดหน้ากากปล้นเหรอ ใส่เดี๋ยวน้องอำพรางใบหน้า มันจะได้รู้ว่าเราเป็นโจรของจริงนะ <coughs> กินข้าวยังเด็กๆ พิมพ์อะไรไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไอ้เฮียกูรั่วกับที่มึงพิมพ์นั่นแหละ หลุดจัดเลยซ่า อย่าลืมตัดเสียงเหรอ ได้เลย อ่ะถ้าเกิดเสียงแบบนี้เราไปปล้นมันมึงว่ามันจะกลัวไหม อุ้ยเชี่ยมันมีสองคนเลยว่ะไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์มากับแฟน มาเลยครับพี่ สัตว์มากับแฟนซะด้วยเฮีย เสร็จกูละ นี่ให้ผมไปส่งไหนครับ ดูครับพี่ นอนยังครับนอนแล้วครับนอนแล้วครับผม
นอนยังครับ อ๋อครับ
ดูครับ หลับเอาไว้เฮียขอบคุณโดเนทนะครับผมประเด็นนะ มันเหมือนมันหลับหลับวะ
วันนี้เงียบแปลกแปลกสงสัยเด็กโปกไปเรียนอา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 
ดูครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหม
อ๋อโอเคครับได้ยินแล้วครับ
โอเคที่พารถค่ะ
อันนี้ให้ พี่ฝากรถใช่ไหมครับ
ใช่หนู mark ไว้แล้ว
ขอถ่ายรูปกันสักรูปได้ไหมครับ
คะ
ถ่ายรูปสักรูปได้ไหมครับพอดีทำรายการอยู่ครับผม
โอเคค่ะ
ครับผมเดี๋ยวลงรถนะครับ
ลูกกู
เราว่าใช่ว่ะ
เดี๋ยว กดออกไง
เราว่าใช่
กดออกนะ
มีเงินอะไรส่งมาให้หมด
กดไอ้ยกดไม่
มีเงินอะไรส่งมาให้หมด
ไม่
เดี๋ยวหนูขอเอา
ยกมือขึ้น ยกมือขึ้น
อย่าเพิ่งค่ะ
หมอบลง
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงหนูเอา
ยกมือขึ้นแล้วหมอบลง
โอเคค่ะ
ห้ามสู้ ห้ามควักอาวุธ มีงั้นตายทั้งสองคน
อาวุธยังไม่มีเลย แต่เอาอาวุธมาจากไหนก่อน
ยกมือขึ้น อย่าต่อร้องต่อเถียง
หนูยกแล้วหนูยกแล้ว
ยกแล้วอยู่นิ่งๆสิจะเดินทำไม ถ้าวิ่งฟันนะ
คนผู้เล่นใหม่ด้วยเหรอ
อย่านะ ยี่มันแทงยากจังวะ
คนเดี๋ยว
ว่าแล้วต้องเจอโจรเนี่ยโอ้ย
ออกไป อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับฉัน
เกือบตาย เอา
เฮ้ย กูโดนโจรปล้นอ่ะมีอะไรบ้างหรอ เอ้ยกูจะรั่ว พี่ขำตี
แกก็รู้ว่าฉันเป็นโจรและแกขึ้นรถฉันมาทำไม
เอ้าก็คิดว่าเป็นคนดีอ่ะทำไมพี่ใจร้ายอย่างนี้อ่ะ
แกอย่ามองคนที่ภายนอกสิ แกควรมองลึกไปยันภายใน ให้เห็นถึงกระดูกด
พี่ลองถอดเสื้อผ้าหนูจะได้มองได้
ำ มีเงินเท่าไหร่ ส่งมาให้หมด
ชิบหายแล้ว ต้นหนูมีเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าแกไม่ให้ฉัน ฉันคงต้องจับแก ไปกระทำมีดีมีร้าย แกจะยอมหรือเปล่า
ไม่ได้
คนเมื่อกี้ใช่ผัวแกหรือเปล่า
ไม่น้องชาย
อืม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 อ่าอ่าอ่า
เออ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 
มึงตลกอ่ะ
แล้วคุณทำไมขำทำไมอ่ะ คุณจะพาไปไหนเนี่ย
พาไปคอนโด
พาไปทำไม
อ่าอ่าอ่า
ช่วยด้วย
ไม่มีใครช่วยแกหรอก ถนนเส้นนี้มันเป็นของข้าคนเดียว เนี่ยอ่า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 ไอสัตว์